เครื่องขัดผิวปูนนะตัวนี้ เป็นมอเตอร์ไฟ3เฟส เก่าญี่ปุ่น นะ ตัวนี้ไฟ3เฟส200 โวลต์200 โวลต์230 โวลต์ เป็น3เฟส200 โวลต์3เฟสครับ ยี่ห้อ เป็นเครื่องขัดแบบมอเตอร์ ขัด ปูนขัดผิวปูนแห้งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะลองเข็นดูหน่อยใช้ไฟมอเตอร์ กดแล้วเข็น เดินหน้าถอยหลังเลย ถอยหลังไป กระดกขึ้นกระดกขึ้น ตัวนี้ลองไฟไม่ได้เพราะว่า เป็นไฟเก่าญี่ปุ่นมา ไม่มีไฟรองนะฮะ เป็น สองเพลาสองก้านประมาณอย่างนั้น ก้านหนึ่งก็มีประมาณ3หัวขัด นะ วางลง ลองโยกเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะ โยกดิ้นมันช่วงนี้เขาจะให้ตัวได้นะเห็นไหม จะให้ตัวได้ เห็นเดินหน้าถอยหลังก็ ไม่ได้หนักมากนะฮะแต่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะแต่ว่าเวลาเข็นก็เบา ไม่ได้กินแรงมากเท่าไหร่ ก็ลูกค้า ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 0816221299 ท่านก็ไป ปรับปรุงเรื่องไฟเอาหรือเปลี่ยนมอเตอร์ประมาณนี้ บางท่านก็ไปใส่เครื่องยนต์ได้ ก็ลองสอบถามเข้ามานะฮะที่ 0816221299 ครับ